ไหนแกะ
เออเขาเบียดขึ้นมาได้
เมื่อลูกรถก็คุณ มีอะไรบ้างน้อง
เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาที่น้องได้ขับรถ
เขากู้ไปเท่าไหร่
หมื่นห้า
หมื่นห้ากู้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่จำได้ปะ
เดือนที่แล้วครับ
เดือนที่แล้ว
ประจำวัน
ตกลงใช้ ตกลงใช้หนี้กันยังไง
ก็เป็นดอกลอยครับหมื่นห้าก็สามร้อยเก็บดอกทุกวันครับ
สามร้อยต่อวัน
ใช่ครับ
อืมแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เขาขาดขาดเงินมาสามวันครับ
เขาไม่จ่าย
ก็เลยเข้าใช่ครับก็เลยเข้าไปที่ร้านครับ
แล้วเราไปทำอะไรบ้าง
ก็เอากาวหยอดครับ
เราเราคิดยังไงทำไมถึงเอากาวไปหยอดเราโมโหหรือยังไงที่ติดต่อ
ก็โอ้โหครับติดต่อไม่ได้ครับ
อืม
โทรหาไม่รับ
อืม
อืม อยากจะขอโทษอยากอะไรไหม
พูดเลย
ก็อยากอยากจะขอโทษครับ
แล้วเราอะขอโทษอะไรไหม
อยากจะขอโทษครับที่ไปทำแบบนั้นครับ
ใครเป็นคนหยอดใครเป็นคนหยอด
อืม
ผมเป็นคนหยอดครับ
แล้วใครเป็นคนขับรถล่ะ
ผมครับ
เราเราเป็นคนหยอดใช่ไหม
ครับ
อืม
อยากจะขอโทษเขาไหมยังไง
ขอโทษขอโทษครับ
วันนี้เราก็ยอมรับผิดไหม
ยอมรับผิดครับ
อืม
อันที่ปลา
อืม
ปลา
นี่ รับสารภาพ
ใช่
ว่าเป็นบุคคลอยู่ใน ที่ออกข่าวจริง
อันนั้นผมผมผมแจกน้ำบัตรเฉยๆครับ
อ๋อแต่
ผมเพราะผมไม่เกี่ยวอันนั้นเลยครับผมรับจ้างแจกน้ำบัตรอย่างเดียว
นามบัตรได้มาไหมมีไหม
ไม่มีครับ
นามบัตรชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อทอยครับ
ไม่ไม่ในนามบัตรจะเขียนว่าอะไรนะเงินทุนสินเชื่ออะไรนะเขียนว่าอะไร
สกุลเพชรครับ
สกุลเพชรใช่ไหม ใครทอยอ่ะ
เขาติดต่อไม่ได้เลยคนจ้างผมครับ เพราะผมรับจ้างแจกน้ำบัตร
อืม น้องชื่ออะไรนะชื่อจริง
ชื่ออ้น
ชื่อจริง
นะครับ
นะ
ชื่อปายครับชื่อจริงอาทิตย์ครับ
ใครเป็นคนขับ วันนั้น เห็นใส่เสื้อสีเขียวนี่มัน ทำงานด้วยเหรอ พูดว่าไง
พอดีผมก็แจกฟรีพี่พี่แล้วพี่เขามาด่าผม รถกระจกมาด่าครับ
อืม
ก็ปกติผมก็แจกปกติแล้วรับจ้างแจกก็แจกอยู่แล้วพี่เขามาด่าผม
อืม
ก็คือทำให้เกิดอารมณ์นะพี่
อารมณ์
แล้วน้องด่าอะไรก็
เขาด่าผมก่อนครับแล้วผมก็
ไม่แล้วน้องด่าแบบไหน
ด่าว่าไงด่าว่าไง
ด่าให้คุยอย่างเดียวครับ
ใครใครให้คุย
ผมเนี่ยครับ
ไม่ใช่แล้วผมไม่ใช่วันนั้นน่ะไอ้คนขับรถมันด่าน้องว่าไงจำได้ว่าคนไหน
ก็พี่อะ
เอออ่า
แล้วพี่มาด่าว่าแล้วกระจก
ด่าว่าไง
แล้วกระจกว่ามึงจะมาเงินไอ้มาแจกกันได้ไงสกปรก อืม
ตกปรกจริงไหมล่ะ
กล้า
อ่ะไม่ได้พอหอมปากหอมคอโอเคเดี๋ยวนะโอเคพอ
อืม
เดี๋ยว ลุกมาดิ
ร้อนครับชั่ววูบ
อารมณ์ร้อน
ครับ
งั้นใครว่าเราเราก็จะหินทุบเขาหมดทุกคนดิ เหรอ
ไม่นะครับมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบครับ
เออ
เออเหตุที่เกิดเนี่ยน้องเอาโพยที่ไปแจกที่บ้านเขาอะแจกแบบนี้ทุกวันไหม
เป็นลูกจ้างครับไม่ทุกวันครับ
ฮะ เป็นบางวัน
ครับ
ได้ลองเล่าเหตุการณ์หน่อยที่ว่าขับรถเวียนตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอะ
เดินแจกมั่งครับ
อืม
ปกติ
เขาให้ค่าจ้างวันเท่าไหร่
เป็นเดือนครับ
เดือนเท่าไหร่
เก้าพัน
แล้ววันนั้นคิดยังไงถึงทะเลาะกันด่ากัน
อ่า
มันเกิดจากสาเหตุอะไร
ผมแจกกันปกติเนี่ยครับแล้วพอดีพี่เขา มาด่า
เขาเขาด่าเราว่าไง
ครับจำไม่ได้แล้วครับพี่ แต่ทำให้ เกิดเกิดอารมณ์ขึ้น
อืม และแล้วไงต่อ
ก็เลยมีปะทะ ทะเลาะกันเนี่ยครับ
อยากจะพูดอะไรกับพี่เขาหน่อยไหม
ขอโทษครับ ขอโทษแล้วกันครับ
แล้วเราเราจะไปทำงี้กับใครอีกไหม
ไม่มีแล้วครับพี่
เออ
วัยรุ่นนะครับทำมาหากินพี่ ก็มีทางไหนได้เงินก็คนเราก็ มีมีวิธีทางพี่ ที่จะทำมาหากินตัวเองได้มีตังค์ พี่ก็ต้องเข้าใจนะครับนิสัยวัยรุ่นนะครับ
ก็คือ หลังจากนี้ก็คือยังจะจะปล่อยต่อเหรอ
ไม่ครับ
หางานอื่นทำ
ครับมันก็ต้องค่อยๆขยับออก
แล้วนี้เจ้าของเงินเขาว่าไงบ้างวะ
อันนี้ผมไม่คิดไม่ทราบเหมือนกันครับผมเป็นลูกจ้าง
มีหน้าที่นี้อย่างเดียว
ครับผม